ก็นะ เอา โอ้ เล่นน้ำดีแท้วะเนาะ อำเภอนามน เขาเจ้าเล่นน้ำดีดีจ้ะ พุ้นน่ะ
สงกรานต์เฟสติวัล
สงกรานต์เฟสติวัล
2025
มาเด้อ มาภาคอีสานบ้านข่อยนี่เด้อจ้ะ เห็นบ่ เพิ่นเล่นน้ำ ไม่แห้งแล้งนะคะ น้ำบ่อึดบ่อยาก บางคนก็ว่าน้ำอึดน้ำอยาก บ่จ้า บ่อึดค่ะ อีสานบ้านข่อย กาฬสินธุ์ อันนี้ตอนนี้ก็อยู่นามนนะคะ สิไปอึดน้ำอึดหยัง อยู่ใต้ขี้ดินบ่อึดบ่อยากน้ำ
สาวหน้ามนคนโก้ อยู่อำเภอนามนนี่แหละจ้า
อันนามนเพิ่นเด่นดี ฮอดบ้านง่ายดอกเฮา ถ้าติดน้ำอยู่นี่ พุ้นนะ <laughs> เล่นจนปากแดงเด็กน้อย เอ้ย ค้างค่ะนะ <laughs> ข้างทางซื้อขายของ อันนี้บ้านนามนเด้อจ้า เบิ่งเพิ่นเล่นน้ำ พุ้น เอาหดเข้าไป หดผู้สาว โอ้ย บ้านนี้คือเล่นน้ำดีแท้ พาขี่รถให้หมู่เจ้าเบิ่งว่าเขาเจ้าเล่นน้ำพุ้นน่ะ โอ้โห เอาสาดเข้าไป เอา เอา <laughs>
บ้านตำบลนา
เพิ่นเฮ็ดซุ้มดอกคูณ
โอ้ ผู้บ่าวเล่นน้ำตกน้ำพร้อม
อืม